ห้อยหัวลงมาต่อเลยครับดูเลยครับ เดินมาแล้วเดินมาแล้วว่าไงมอคค่า อ่ะพ่อขอได้ไหม ขอไม่ได้ขึ้นมือลูก ดูเจ้ามอคค่าดิ ดูมอคค่า ดูทำดูมอคค่าทำ
โอ้จับได้ด้วยเหรอ
วันนี้อั่งเปา PingAn Family จะมาต่อเลโก้นะครับพี่อั่งเปาเนี่ยจะมาต่อเลโก้ร้านแฟนต้านะครับ ส่วนน้องผิงอันเนี่ยจะมาต่อเลโก้ อันเล็กๆเป็นถุงเล็กๆของเด็กนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มต่อกันเลยครับอั่งเปาแกะกล่องเลยลูก
เก่งไม่ได้
มอค่ามาหาพ่อมามอค่ามาหาพ่อแล้วมอค่ามานี่แล้ว
โอเค
แกะเลยลูก
โอ้
นี่ดูเจ้ามอค่า วันนี้มอค่าบอกอยากมาออกกล้องด้วยนะครับมาเป็นกำลังใจให้อั่งเปากับผิงอันนะครับ
นู่นข้างหลัง
ลาเต้อยู่ข้างหลังลูก แกะเลยครับแล้วก็เหมือนเดิมข้างเปาแยกสีแยกชิ้นส่วนก่อนจะได้ง่ายต่อการประกอบ
โอ้โห
แยกเลยลูกเป็นไงผิงอันเป็นไรลูก ฮะ
มันดูด
มนุษย์เหรอ
พ่อครับ
ครับลูก
ร้านแฟนต้ามีแค่สติกเกอร์เดียวเอง
มีใช่ มีสติกเกอร์แค่นี้เดียวเองลูก
เริ่ม
เริ่มเลยครับตอนนี้พี่อั่งเปาก็แยกสีของเลโก้เสร็จแล้วนะครับ
ไม่ได้ประกอบนานกลางไงเนี่ยจะไม่ได้แล้ว
ค่อยๆกางลูกเดี๋ยวกระดาษขาดลูกพิงอันประกอบถึงไหนลูกของพิงอันน่ะ ถึงไหนแล้วเลโก้ของพิงอันเลยลูกฮะ
โอ้โอ้
เป็นไร
ล้อ
ล้อหลุดเหรอ ตอนนี้พี่อั่งเปาเริ่มประกอบเลยนะครับส่วนน้องพิงอันก็ ประกอบได้สักพักแล้วนะครับตอนนี้
จะมาแยกกี่จุดแล้ว
พิงอันแยกสีหรือยังลูกเลโก้อะแยกสีก่อนนะลูกนะจะได้ประกอบง่ายๆ ตอนนี้อั่งเปากำลังประกอบชิ้นส่วนของพื้นชั้นหนึ่งอยู่นะครับ โดยมีเจ้ามอคค่าครับ
มอคค่าไม่ก่อกวน
มอคค่าไม่ก่อกวนวันนี้
พ่อนี่คือตัวข้างในร้าน
เหรอครับลูกโอเค
พ่อจ๋า เอา
จ๋าลูก
รูปที่สอง
ตัวจ้ามาต่อตัวนี้หน่อย
เหรอเดี๋ยวมันกล่องมาหล่นเลยสิลูก
พ่อครับรูปที่สอง
รูปที่สองเลยนะครับตอนนี้ ครับลูก
พ่อครับ
ครับ
รูปที่หนึ่งกับรูปที่สองคือแยกส่วนข้างในร้านกับข้างนอกร้านครับ
พ่อจ๋าพ่อจ๋าพ่อจ๋าปุ่น
โอเคครับ จ๋าลูก
พ่อจ๋าเวลาตุยตอนนั้นมันต้นใจดิ
เหรอครับอ่ะครับครับ
รูปสามเสร็จแล้วครับ
พ่อจ๋าพ่อจ๋าพ่อจ๋า
รูปสามเสร็จแล้วครับ
ที่ไหนยืนหน้าผมแบบใหญ่ๆไอ้หน่อย
พ่อครับ
ได้ครับครับลูก
รูปสามเสร็จแล้วครับ
พ่อจ๋าพ่อจ๋า
รูปสามเสร็จแล้วนะจ๋าพิงอัน
พ่อจ๋า
เป็นถนน
ที่นอนแบบไม่มัน
ครับลูก
ใช่
สูงนั่นหน่อย
ได้ครับโอเคมาตั้งใจต่อเลโก้แล้วเดี๋ยวพ่อจะรอดูครับพิงอัน
พ่อจ๋า ปีนั้นอยากเอาบนไดที่นอนแบบสู
ไม่ได้ประกอบนานแล้วเลโก้
งน่ะ
ครับเหรอครับอั่งเปา
ครับ
เราเปรียบว่าเจ้านอนเจ้าด้านน่ะ
ครับครับครับเดี๋ยวดูพี่อั่งเปากับเลโก้ของน้องพิงอันนะ
พ่อทำไม ก็ต้องมีตู้แกะตัวนี้กันนะ
นี่ไงมอคค่ามาแล้ว มอคค่าอยากมาเล่นด้วย
แอนไปตามนี้ได้เลยมันจอดตัวบินด้วย
นี่ไงมอคค่าจะไปช่วยต่อเลโก้แล้วผิงอัน
จอ ด
ใครเปิดอ่ะ
มอคค่าทำอะไร วันนี้ปล่อยออกมา2ตัวเลยนะครับทั้งลาเต้ทั้งมอคค่านะครับ
เฮ้ยอย่าบินอย่าบินอย่าบิน
เดี๋ยวเขาดูเขาตัวป่วนคู่วันนี้ป่วน2 ตัวเลยครับลูก
พ่อครับ พ่อเดี๋ยวนี้ปอมเห็นนกมันอืดเลยครับ
มันอืดในกรงลูกแล้วพ่อก็คอยล้างกรงเวลามันอืดไงลูกไง
มันมีหันตูดสองอย่างถ้าเกิดหันตูดแบบหันซ้ายขวาคือมันจะอืดถ้าเกิดหันตูดปกติคือมันจะบินครับ
ครับนี่ครับนี่คือเจ้าลาเต้นะครับ
ลาเต้ก็ต่อตัว
ใช่
มากอีกเว้ย
ลาเต้ชอบก่อกวนนี่มอคค่านิ่งแล้วนี่เหลือแต่ลาเต้เนี่ยลาเต้ก่อกวนอยู่เนี่ย
ชอบต่อตัวมากนี่
ลาเต้ยังเด็กอยู่ อายุ6 ขวบ
ไม้ลาเต้เพิ่ง
ไม่
6 เดือน
3 เดือนเอง ส่วนมอคค่านี่6 เดือนแล้ว
แต่คาเฟ่
ตอนนี้มอคค่าก็กำลังช่วยน้องผิงอันต่อเลโก้อยู่นะครับนี่นะครับ ช่วยต่อเลโก้อยู่ ห้อยหัวลงมาต่อเลยครับดูเลยครับ เดินมาแล้วเดินมาแล้วว่าไงมอคค่า อ่ะพ่อขอได้ไหม ขอไม่ได้ขึ้นมือลูก ดูเจ้ามอคค่าดิ ดูมอคค่า ดูทำดูมอคค่าทำ
โอ้จับได้ด้วยเหรอ
ใช่ใช่พิงไปดิพิงไปก่อนหล่นแล้วดูมอคค่าใหม่มอคค่าเร็ว เดี๋ยวมอคค่าไปใหม่มาเร็วมอคค่าเร็ว มอคค่ามาปวดอีกแล้วนะครับมอคค่า น้องพิงอานมอคค่ามาเอาสีแดงไปคราวนี้ลูก
เฮ้ยอย่ากินเฮ้ยมีการจับแบบนี้ด้วย
ว้าจ้า
มอคค่าน้องขอน้องขอน้องขอ
โอ้จะหยิบอะไรเนี่ยจะเหมือนบูโตได้จะหยิบอะไรดูใหญ่เลย
เดี๋ยวจะมอคค่าเร็ว <laughs> งั้นตกเก้าอี้ นั่งกันดีลูกนั่งกันดี
มันลื่น
ไม่ลื่นเหรอเดี๋ยวมาดูมอคค่าก่อน
แต่ว่าฝนมันตกแต่มันก็เลยลื่นั
คร บ
โอ้ย
เดี๋ยวมาดูมอคค่าก่อน
โอ้
รูปไหนได้อั่งเปา
5เสร็จแล้วครับ
รูป5เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวดูน้องพี่แอนก่อน
ว่าแต่จะบอกว่า
จ๋า
เอ้ยกัดอีกแล้ว
แต่
ใช่
ว่าแต่
จ๋าเป็นไรลูก
จะบอกว่าเอาอังกฤษมาต่อตรงนี้
มอค่ามาฝั่งนี้มอค่าข้าฝั่งมานี่มาเราอะ
มีโต๊ะด้วยพ่อ
นะอยู่ตรงนี้เดี๋ยวไปนึง
มีโต๊ะด้วย
ได้ครับลูกเดี๋ยวพ่อจัดการเจ้ามอค่าก่อน ไหนโต๊ะไหนพ่อดูโต๊ะซิลูก
ยังไม่ประกอบครับ
อ๋อเหรอครับ
ไม่ได้ประกอบเมื่อกี้ หม้อข้าว
นี่มอคค่ายืนแล้วตอนนี้มอคค่าเริ่มสงบแล้วเหลือเจ้าลาเต้อยู่บินไปบินมาบนหัวพ่อเนี่ย มาแล้วมอคค่ามาอีกแล้วมอคค่ามาอีกแล้ว มอคค่าทำอะไร
ลูกที่หก
ลูกจบเลยเหรอลูก
ครับ
เก่งมากลูก
ผิดแล้วล่ะ ผิดแล้วล่ะ
มอคค่าทำอะไรพี่งาน
ถ้าเจ้ามันหิวอ่ะ
มันหิวเหรอ
มันอยากเจ้าโตแล้ว
ไม่อยากเข้ากรงเลยใช่ไหม
เดี๋ยว
ไหนอ่ะ ดูสินิ่งมากเลยอ่ะ
ใช่ตอนนี้ลาเต้มาแล้วนะครับสลับกับมอคค่าอ้าวมอคค่ามาเกาะ
เดี๋ยววันตรงนี้ดีแหละ
เหรอครับลูกมาแล้ว
ไอ้รู้จัก
ลูกที่เจ็ด
ลูกพี่เจ็ดแล้วนะครับมาแล้วนะครับ
ผิดแล้วเหรอ
โอ้กำแพง
ลาเต้มาแล้วลาเต้มาแล้วลาเต้มาแล้ว
ว่าไอ้ รู้
ไหนให้ลูกกัดเหรอได้ลูกพี่แอนก็ต่อเลโก้เลยลูก
ได้
อ้าวล้มอีกแล้วพี่แอนนั่งดีลูกเร็ว นั่งดีลูก
ก็ อยากเอาเก้าอี้ใหญ่อันนี้อ่ะ
อันนั้นไม่อันมันสูงไปลูก นั่งอะไรเล็กนี่แหละเพราะเรานั่งโต๊ะเล็กกว่านี้ ดูพี่อังเปาไหมพี่อังเปาเขาตั้งใจต่อเลโก้ลูก
โอ้แข็งมาก
น้องพี่อันก็ต้องตั้งใจด้วยนะลูกนะ อั่งเปาตอนนี้ถึงรูปไหนแล้วครับลูก
เจ็ดครับ
รูป 7เลยนะครับ
โอ้โอ
พี่อันถึงรูปไหนแล้วของพี่อันนะลูก
เฮ้ยมีบันไดด้วย
มีบันไดด้วยเหรอ มากันสองตัวเลยตอนนี้ มาปวดกันทั้งคู่เลยตอนนี้ พี่อันดู ลาเต้มันคาบ
อ้าว
เลโก้ไปแล้ว
นี่มันรูปเก้า
รูป9เลยเหรอครับเก่งจังเลยลูก
พ่อครับ
ครับลูก
ทางเข้ามันจะเข้าไงอ่ะ
เข้าอ๋อ พ่อว่ามันเดี๋ยวเหมือนจะมีประตูบ้างลูก
ไม่มีดูกำแพงแน่นมาก
เดี๋ยวพ่อดูก่อน อ๋อนี่ไงลูกทางเข้านี่ไงรูนี่ไง
อ๋อ
พ่อจ๋า
เห็นไหม
ขึ้นบันไดไป
พ่อจ๋าพ่อจ๋า
ใช่ใช่
พ่อครับ
จะบอกแล้วไงว่าอันนี้
ครับ
ขึ้นไปแบบนี้เหรอครับ
ปิ่นโตไม่เป็ น
ขึ้นไปแล้วก็เลี้ยวอ่ะ
พ่อจ๋าบอกได้ไหมว่า
ใช่ครับ
พ่อจ๋าจะบอกได้ไหมว่าอันนี้ปิ่นโตไม่เป็น
เดี๋ยวพ่อช่วยต่อไปหนึ่งลูกนี่ลูกของพี่อั่งเปาก่อนอันนี้เป็นเลโก้และแฟนต้านะครับมีทั้งหมด
ทำไมอ่ะ
136 ชิ้นนะครับตอนนี้
อะไรอีกแล้วเนี่ย
แปด แปดอยู่
รูป8อยู่นะครับ มอคค่านี่มาช่วยหรือมาก่อกวนลูก
กำลังประกอบบันได
นะมอคค่า บันไดใช่ไหมลูก พี่งานประกอบไปแล้วเดี๋ยวมอคค่ามาช่วยแล้ว ประกอบเลยลูกนะมาแล้วมาแล้วลาเต้มาแล้วมากันใหญ่เลยอ่ะ
ไปแล้วไปแล้ว
สองตัวแล้วตอนนี้ ช่วยกันประกอบเต็มที่ นะสองตัวปวดเลยอ่ะผิงอ่ะดูช่วยกันประกอบใหญ่เลย
โอ้อ่านตูดอะไรเนี่ย
ฮะ
อ่านตูด
<laughs> ทั้งมอคค่าทั้งลาเต้เลยเอ้ย
เอาเก้าอี้เอา
มอคค่าไม่เอาลูก
เก้าอี้ไป
ลาเต้ ลาเต้คาบหัวแล้วผิงอัน ตอนนี้พี่อั่งเปาก็ประกอบไปได้ประมาณ 70% แล้วนะครับ ส่วนน้องผิงอันยังเหมือนเดิมนะครับ อั่งเปาว่าอันนี้ยากไหมลูก
ไม่ค่อยยากครับ
ไม่ค่อยยากใช่ไหม
แต่อันนี้มันยากจัง
ของผิงอันยากใช่ไหมลูก
ใช่
ครับ และเหมือนเดิมครับ เรามาต่อเลโก้ก็มีเจ้าใจแอนนะครับ มานอนเฝ้า มาทุกคลิปครับ
เจ้าว่าอยากเจ้าต้น
ใจแอนอยากเข้ากล้องเหรอ
อยากเอง
โอ้ดูพี่อั่งเปาดิร้านแฟนต้าเพราะว่าสวยดีลูกนะรายละเอียดเยอะดีด้วยลูกจ๋าลูก
มือมันยาวแบบ
19
แต่ว่าอันนี้มันมีรูอันนิด
อ๋อครับลูก19เหรอลูกเหรอ
ถ้าลูก19เสร็จก็เหลืออีก4 ลูก
4 ลูกจะเสร็จแล้วใกล้เลยนะครับพี่อั่งเปาใกล้แล้วครับแต่ว่าดูน้องผิงอันครับ ยังอีกเยอะเลยครับผิงอันให้พ่อช่วยเป็นลูก ฮะหรือพี่เองจะประกอบเอง
ปิ่นต่อเองเป็นอยู่นี่จะบอกว่าต้องแบบนี้
อ๋อพี่เองต่อเองเป็นใช่ไหมลูกอะไรเองแล้วลูกกันนะเต็มที่ลูกเต็มที่
57ไปเหรอเนี่ย
เป็นไรน้องพี่เอง
อัปโปรีบลู17
นะครับ
ปิ่นน้ำเมื่อน้องที่ปิ่นอัปปะได้อะ
ครับลูก ตอนนี้เราเอามอคค่าเข้ากรงเลยนะครับเพราะได้เวลาอาหารของมอคค่าแล้วนะครับมอคค่ากำลังกินอาหารอยู่นะครับตอนนี้
ว้าวโมจ้าต้น
ใช่มอคค่า
โมจ้าจากไหนตัวสนกับพี่
ตอนนี้ก็จับเจ้าลาเต้เข้ากรงแล้วนะครับนี่นะครับลาเต้อยู่ในกรงแล้ว นอนเรียบร้อยนะครับลาเต้ เป็นไงลูก ใกล้ยัง ผิงอันละลูกเอาดูทำหน้าดูทำหน้าเจ้าเพียง
ใกล้แล้วครับ
พี่อั่งเปาเขา 80% แล้วนะลูกจ๋า
บายืนปิ่นบายืนปิ่นไม่ตัวตัวแต่ว่าปิ่น กันหมุนดูมินกินกันหมุนจำใหญ่แล้วก็พี่น้อยก็มานอนอะไรก็ไม่รู้ว่า
เหรอจ้าลูก
นอนแบบไม่ดี
เหรอ
นอนแบบนี้
เนื้อเลยเหรอ
พ่อคะ
ครับ
อาโบค่า17 2 อัน
เอเอเอ็น
เหรอครับลูก
เอ็นเอ็น
ตอนนี้ก็ประมาณน่าจะประมาณสัก 80% แล้วครับของพี่อั่งเปา
9เสร็จแล้วอีก4 ลูก
อีก4รูปนะครับ นี่ครับเป็นรูปเป็นร่างเลยนะครับร้านแฟนต้า
อันนี้มีสติกเกอร์แค่อันเดียวเองครับพ่อ
ใช่ลูกสติกเกอร์แค่ชิ้นเดียวเอง ส่วนน้องพี่แอนก็ยังเหมือนเดิมนะครับ เริ่มต้นยังไงตอนนี้ก็เหมือนเดิมทุกอย่างเลย
อะไรมันจะจับแล้วไม่มีตา
เจ๊หลับแล้วพี่งาน
แต่แรกจะไม่ถามมันก็ปิดตาแบบนี้
นี่ไง เจ๊แอนหลับแล้วนะครับตอนนี้
จะไอลินตาขาวด้วย
มัน นั่งมันนอนเฝ้าจนหลับเลยครับ หลับเลยลูก
มือใจมันง่วนนอน
ใช่มันคงง่วงนอนล่ะเพราะเมื่อคืนพ่อเห็นมันวิ่งเล่นทั้งคืนเลย มันเฝ้าบ้านเราตอนกลางคืนลูกมันก็เลยนอนกลางวัน
เสียงพ่อเปลี่ยนไปอ่ะ
นี่นะครับเรามาดูน้องพิงอันต่อเลโก้กันนะครับตอนนี้นี่ครับ
นี่
กดอย่างนี้เลยลูกเหรอ
พ่อ
ครับลูก
3
พ่อจ๋า
อีก 3รูปนะ
ลูก
เจ้านี้มันแก่นน่ะ
ครับ จ๋า มันแข็งใช่ไหมแล้วต้องกดยืนกดอะไรลูกเหรอ
4
โอเคครับพี่เปาก็ใกล้เสร็จแล้วนะครับตอนนี้
4 ลูกปริมาณ22
โอเคครับลูก
พ่อจะเย็นดับแล้ว
แจ้หลับนานแล้ว
พ่อจ๋า
เบาๆเดี๋ยวแจ้งตื่น จ๋า
จะเย็นดับแบบนี้เนี่ย
หลับพลาดแล้วเหรอ
เหมือนโกนนะ
เหรอ
ว่ารู้เจ้าหลานบ้า
เออให้มันหลับไปก่อนลูกให้มันหลับไปก่อนอย่าเสียงดังเดี๋ยวมันตื่นลูกเบาๆ
เอาไว้หลับดินกัน
เออมันหลับไงลูกมันเหนื่อยลูกมันเหนื่อย แจ้มันเหนื่อย พี่งั้นต่อเลยเสร็จแล้วลูกไหนพ่อดูสิ เป็นคนเหรอลูกเหรอสองคนเหรออุ้ยน่ารักเลยใส่หมวกด้วยลูกใส่หมวกด้วยนี่ไง พ่อเห็นหมวกอยู่
อันนี้มันไม่ใช่บวชมัน
เหรอลูก
ดอกไม้
เป็นอันนี้
อ๋อ นี่พ่ออีกคนนึงมีหมวกกันน็อกนี่ไงหมวกกันน็อกนี่นะครับหมวกกันน็อกอ่ะหมวกกันน็อกลูกหมวกกันน็อก
แต่ตะตุ่นมันไอแต่ตะตุ่นมัน แต่ตะตุ่นมันอาบ
เหรอลูกเหรอมันหักเหรอ
ใช่ มันอาบ อันนี้มันดูดมันหลวม
มันหลุดอ๋อมันหลุดไหมลูกเหรอ ตอนนี้พี่อั่งเปาก็
ขวดน้ำ
90% แล้วนะครับ
ขวดน้ำ
ขวดทำขวดน้ำเลยนะครับ ขวดน้ำนี่ก็คือ ส่วนนี้นะครับ2ขวดที่อยู่บนหลังคานะครับ
เห็นแล้วก็หิวน้ำ
ลูก ใกล้เสร็จแล้วพี่อั่งเปาน้องผิงอันหลับเป็นไงบ้างน้องผิงอัน ให้พ่อช่วยอะไรไหมลูก ไม่ใช่ไหมโอเคงั้นประกอบไปเรื่อยๆลูกนะ
อันนี้น้องมันไม่
อ้าว
รอมัน
ขวดน้ำเสร็จแล้ว
ขวดน้ำเสร็จแล้ว1ขวดเหลืออีก1ขวดลูกมันต้องมีทั้งหมด2ขวดครับตามแบบในเลโก้ครับลูก
ต่อมาจะฝา
อยู่นี่ผิงพ่อเจอแล้วมันหล่นนี่อ่ะลูกอ่ะเย็บครับ
พ่อครับฝา
ต่อไปเป็นฝาขวดน้ำใช่ไหมลูก
ครับ
เพียงเปล่าตอนนี้น่าจะประมาณสัก 90% แล้วนะครับใกล้เสร็จแล้วนะครับหล่นแล้วลูก
กระเด็น
อ๋อใจเย็นๆใจเย็นๆจะเสร็จแล้วลูกนิดเดียวนิดเดียว
ก็จะเป็นต้นอาเป็นแบบนี้ที่ มือเด็กได้แบบนี้
ครับลูก
แต่เป็นอาไม่ถูก
น้องพิงอานพี่ยังเปาใกล้เสร็จแล้วนะลูก พิงอานพิงไหนลูก ดูพี่ยังเปาสิ 90% แล้วนะลูกนะตอนนี้
พ่อครับ
ครับลูกครับลูก
ลูกอันนี้ลูกสุดท้ายแล้ว
โอ๊ย
ลูกท้ายเหรอลูกเหรอ เป็นไรพิงอานฮะ
มันปวดจ้า
มันปวดท้องเรื่องอะไรล่ะลูก
มันเหมือนจะอ้วกอ่ะ
เหมือนจะอ้วกด้วยไปทำเป็นอะไรมาเลยลูกฮะ
มันไม่ได้จะอ้วก
เหรอ เดี๋ยวพี่เปาจะเสร็จแล้วนะครับตอนนี้ รูปสุดท้ายเลยนะครับประกอบขวดน้ำ2ขวดก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับตอนนี้
ประกอบฝา
ประกอบฝาขวดน้ำพ่อพูดผิดลูก
มาต่อปะ
เปิด
อ๋อขวดแฟนต้าใช่ไหมเปิดฝาขวดแล้วกินน้ำไปเลยใช่ไหมลูก พี่อั่งเปาใกล้เสร็จแล้วนะครับตอนนี้ 95% แล้วครับ อึ๊บอ่ะขวดหล่นลูก น้องพี่อันช่วยพี่อั่งเปาอยู่ใช่ไหมลูกตอนนี้ ดูพี่อั่งเปาเขาเก่งไหมลูกเห็นไหมพี่อั่งเปาใกล้เสร็จแล้ว
ว่าจากเจ้าเขียนปีเจ้าเขียนเป็นดอกไม้
จ๋า เหรอครับ
ไหนกาจิเจ้ามันเป็นแบบไหนอ่ะ
นี่ไงเป็นอย่างนั้นนะลูกอย่าไปแกะนะ
อยากลองแกะ
อย่าเพิ่งแกะลูกต้องติดก่อนลูกเดี๋ยวกาวมันหมดลูก เสร็จย่างเปล่าไหนพ่อดูซิ ถ้าเสร็จแล้วเดี๋ยวพ่อจะมาใส่สติกเกอร์ให้ ยังไม่ใช่ด้านนี้อีกด้านหนึ่ง ไหนอันนั้นคู่มือ เสร็จแล้วไหนเราติดสติกเกอร์กันมาลูกมา ไหนสติกเกอร์อยู่ไหนลูก มาเดี๋ยวติดสติกเกอร์ก่อนนะครับอันนี้เป็นอย่างนั้นใช่ไหมลูกโอเค
อย่างนี้เลยไม่เลย